แซ่บอยู่พี่น้อง สุดยอดของความแซ่บในมังนี้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนครับมาพ้อกันอีกแล้วกับมดแดง RPG ใช่แนวครับ วันนี้มดแดงพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆอีกแล้วถ้าบ่แซ่บมดแดงบ่พาพี่น้องกินแน่นอนครับ วันนี้มดแดงพาพี่น้องมากิน หมึกกระดองย่าง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆเมื่อกี้นี่ครับ ผักเฮาก็มีผักสลัดผักชีแตง เท่านี้แหละครับวันนี้ผักเฮามีเท่านี้แหละครับ กับมีงอกกับลองกองเอามาโชว์ซื่อๆแล้วครับ จะในก่อนกินแซ่บๆมดแดงกับฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์มดแดงนำเลยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มดแดงในเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปครับผม มาพี่น้องมากินย่างหมึกกระดองแซ่บๆกันครับ มันโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับหาทั่วตลาดแล้วเบิดใหญ่เท่านี้แหละครับ ตัวหนึ่งนี่ครับนี่ ครับ ตัวละคำ <laughs> พี่น้องกินแซ่บๆกันครับ เทื่อแรกที่มดแดงเฮ็ดคลิปมาผมจะเฮ็ดหมึกย่างกินนี่ครับ มาพี่น้องกินแซ่บกันครับ มันใส่ถ้วยหน่อยใส่น้ำจิ้ม ผักชีก็จัดแล้วเหี่ยวเบิดสำผักชีครับ แซ่บอยู่พี่น้อง สุดยอดของความแซ่บอยู่หม้องนี้ครับ มีไข่พร้อมพี่น้อง เอามันทั้งตัวนี่ฮะ ช่วงนี้ฤดูกาลของ ผลไม้หลายแฮงครับบ่ว่าจะเป็นเงาะมังคุด ลองกองครับทุเรียนโอ้โหแถมมดแดงอยู่หลายแฮงครับ ดูกหมึกกระดอง <laughs> ตัวน้อย สุดยอดความแซ่บเลยพี่น้อง น้ำจิ้มมดแดงตำเอาครับบ่ได้ไปปั่นนี่ตำเอา ก็สิเฮ็ดแล้วผักชีเหี่ยวเบิดครับ มีไข่หอมครับ ตัวน้อยแต่มีไข่อ่ะ ใส่ถ้วยหน่อยโพด แซ่บสุดยอดพี่น้อง แซ่บสุดยอดเลยครับ เกี่ยงตับนะครับ อิ่มพอดีเลยพี่น้อง ย่างหมึกกระดองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยครับ สุดยอดเลยครับ สุดยอดของความแซ่บเลยครับ เบิดเลยครับ จังได๋มดแดงก็ขอบคุณพี่น้องสู่ๆครับที่เบิ่งคลิปมดแดง LPG Channel นะครับ จังได๋เบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์มดแดงนำด้วยครับเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมครับ เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปดีๆของมดแดงครับ สำหรับคลิปนี้คือเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าว่ามดแดงจะพาพี่น้องมากินหยังแซ่บๆอีกแต่ละมื้อครับ สำหรับคลิปนี้คือเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แซ่บจอดเลยครับ หมึกกระดองย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ